ประธานกลุ่มที่นี้เขาอธิบายไปบางเราสปาไปบาง
ใช่ใช่
20 นาทีก็ลงตัวพอดี นี่ ธรรมชาติเป็นไม้ห้องอะไรกับหม้อกันใช่ไหม
มันมีอบสมุนไพรได้กันไหมถ้าว่ามีนะมี
นี่
เดี๋ยว นี่นั่งเอาละเชิญเชิญเชิญ อ๋อหัน เชิญ
เอา
เอาเดี๋ยววันนี้เจอน้องวัดอุณหภูมิมาด้วยน้องนะ วัดอุณหภูมิอย่างนั้นน้องเส้นเรื่องมัน
เดี๋ยว วัดอุณหภูมิก่อนอุณหภูมิน้ำเอาอุณหภูมิโคตร
โอ้ใจเกลือ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ทีนี้ มีอธิบายบ้างขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยใส่เกลือใส่เกลือผสมน้ำ
ใส่น้ำสมุนไพร ต้มซุปแหละ
อุณหภูมิที่วัดเพื่อบางทีย้ายกีนมันโลนเล่งเข้าใจไหม
โอเคน้ำอะไรอันนี้น้ำเย็น
อ๋อน้ำเย็นธรรมดาไม่มีนั้น
น้ำเย็นครับ มีเกลือแล้วก็น้ำร้อนน้ำเย็น
ในรุ่นไปมันมีอะไรบ้างอ่ะ
สมุนไพรเดี๋ยวให้พี่หนีอธิบาย
นั่นแหละค่ะนั่นแหละถ้าดูเป็นปลาก็เป็นน้ำฟ้านะคะ
สมุนไพรหยดเลย
ระหว่างนี้นะคะ
โอ้นั่นเลยโอ้นั่นเลย
ข้างๆได้ว่า
โอ้เงือกป่าโม
ทางกลุ่มใช้ค่ะมีอะไรบ้าง
อ่า
ก็คือในน้ำเนี่ยค่ะเราจะผสมสมุนไพรแล้ว ก็คือเหมือนกับอันนี้สโลแกนกลุ่มไม่ใช่ที่มากลุ่มก็คือที่เป็นสปาก็คือประมาณว่า เหมือนครอบครัวหรือสามีภรรยานู่นนั่นนี่ไปทำงานไปหาปลามาเหนื่อยจากการทำงานก็ต้องกลับมาบ้านเพื่อให้
ให้ได้ซ้ำบางคนมันแล้วแต่เท้านะน้องถ้าเท้าบางมันจะต้องต่ำนิดคือ37 36ซึ่งแต่เท้าน้าซื้อไป38
บางคนนะ
ไม่ชัวร์มันกับมือไม่ชัวร์
ร้อน
ร้อนไหม
มันเสียไม่เสียตัว
เดี๋ยวให้ลงก่อนต้องมันเย็นนะ น้ำเย็นเพิ่มเดี๋ยว ต้องทำไว้ก่อน แต่ก่อน
น้ำร้อน
เอาน้ำร้อนเพิ่ม
น้ำเย็นมันอยู่ยังไม่
น้ำอะไรเพิ่ม
น้ำเย็นได้
น้ำเย็น สองเท้าเลย
โอ้น้ำโอ้ไหม
ร้อนร้อนโอย
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเพิ่ม เรามีอาการเป็นหวัดเราเพิ่มตัวหนึ่งนั่นคือ
อันนี้แช่ไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้เลย
อันนี้มีอีกจุดไหม
ไม่ลากกันไปเลยนะ ลากกันไปเลย มันจะได้ไม่ต้อง
เสียน้ำร้อน
มันจะนั่งสบายอยู่แล้วนะ
แต่ว่ามันร้อนนะ
เพิ่ม
ร้อนก่อนแป๊บ
ของโซ่บอกว่า
อุณหภูมิไม่เกินเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เกิน38
ไม่เกิน38อุณหภูมิของน้ำ
เอาใส่เลยใส่เลยต้องถ้าให้มันซ่าจริงๆต้องแค่นี้ มือกับเท้าตัดกัน
อุณหภูมิน้ำไม่เกิน
ใส่น้ำ
เอาน้ำลงก็ได้เดี๋ยวก่อนดูน้ำร้อนทีล่างเพราะมันร้อนอยู่ตอนนี้
ร้อนอยู่
แต่ว่าได้
อันนี้ถ้าเกิดเรา มันเราเป็นวัดไรน้องเราใช้ยูคาลิปตัสมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มความหอมอะไร
ต้องคนโอ้ยมันนานไหม
ค่ะ
มันช่วยไปตึงกังวลไหมด้วยจะปวดเท้า
จะปวดเท้าแม้ทั้งนั้นเลยเลือดมันจะวิ่งหัวถึงสมอง
คือถ้าเราเป็นรู้อะไรก็คือมันได้
ค่ะ มันจะผ่อนคลายอ่ะ อันนี้เราแต่ใครชอบนะนี่ถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ต้องใส่ก็ได้ ของมันมีอยู่ในตัวของมันแล้ว ได้สองคนเอาใส่ได้เลย
เนี่ย
ไม่คือหนังยองยอง
มันใหญ่ไปไหม
ถึงเวลามานี่ก็คิดเบื่อราคา
อ๋อ
ชาวบ้านนั้น
บางทีเราจะมีทีมนวดนะตอนนี้ทีมนวดไม่อยู่ที่มาคือ150 บาทแต่ได้แช่นี่59 บาท
อ๋อ200ถ้ารวมมัน
มา150ถ้านวดต่างชุดนั้น150
110อ๋อรวมมันแล้ว
ค่ะแต่ถ้าแช่อย่างเดียว59
ต้องว่ากลางคืนเลยผ่านได้
ประมาณกี่นาทีได้
20
เดี๋ยวนาที
ใส่น้ำร้อนค่ะ
ถ้านวดกันก็คือแล้ว
ถ้านวดก็เป็น45 นาที พอนวด30
นวดมาอะไรได้เป็นนี่ใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่นวดเท้า
นี่มันเป็นอะไร
เท้าชุดใหญ่อะ
มันเป็นอะไรนี่
อันนี้เป็นไม้
นี่ไม้ม่วงไหม เป็นไม้ม่วง
ไม้ม่วงค่ะ
น้ำเป็นจะเป็นไม้ม่วง
นี่ปืนนายกจัดการเอง
น
ายกนี่แล้ว
เติมไหมเติมไหมน้องเขาท่วมข้อเท้าเลย
ต้องลองเอาร้อนๆไปเลย
นี่แดงเลย
มันมีความรู้สึกอะไรมั้ง
ร้อน
มันต้องร้อนเลย มันต้องร้อนมันต้อง
ไม่มันร้อนเลยแต่ว่ามัน
น้ำร้อนอีกไหมคะ
น้ำร้อนเอาน้ำเย็น
น้ำเย็นก่อนว่า
น้ำเย็นใช้ก่อนหน่อยตัว
น้ำเย็นก่อนน้ำเย็นก่อน
สกินแดงมาร้อน
ยกนี้ก็ปรุงขึ้นก่อน
เลือดแต่ละ
ไม่รู้ว่าร้อน
มันจะเลือดมันจะวิ่งมันจะหมุนเวียนเอาไปซึ่งทำให้เราสว่างนั้นถ้าเราแช่ก่อนนอนเราจะง่วงนอนนะจะทำให้เรารับ
มันนี่มันนวดได้
นี่
ไม่แป้ง
น้ำจะมีนั่นเลยนี่หน่อยน้ำคือสมุนไพรทั้งหมดเราหมอก็มันช่วยในเรื่องผิวหนัง นี่กันอะไรมันจะบอกมาเลยว่ามันเลยมะพร้าวมันจะทำอะไรอะไรอะไร
นั่นแหละ
ก็มีเอกลักษณ์ของมันเลยมีเอ็นแดงใครรู้จักเอ็นแดงบ้าง
นี่น้ำร้อนใส่ได้
เอ็นแดงมันจะอยู่ในชุมชนของมากไม่เยอะ เดี๋ยวพี่ให้แร่เอ็นแดง สมุนไพรทั้งหมดอันส่วนมากแล้วมันจะมีคนรู้จักนะ จะมีคนรู้จักแต่ตัวนี้จะไม่มีใครรู้จักเพราะ ถ้ามองเผินๆก็ผักบุ้งแดงใช่ไหม เอาสัมผัสนี่คือเอ็นแดง
เอ็นแดงนี่ช่วยอะไร
คุณสมบัติของเอ็นแดงคือช่วย ในเรื่องของเส้นเอ็น
จง
เส้นเอ็นฟกช้ำปวดเมื่อย คือคนโบราณคนก่อมากกันนะแต่ก่อนนะน้องคนก่อมากที่ก่อมากเดิมๆอ่ะก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นยา ผสม
เออ
คือคนสมัยก่อนนะสมัยเด็กผีไม่เกิดมาในซ่านะเขาฟังค่ะเขาทำเขาผสมตัวนี้ค่ะ อันนี้ถ้าผีคล้ายก็คือตอนนี้ผีคล้ายแนะนำมันนะน้องนะ30 บาท 39 บาท
ไม่เก
แกะดูได้นะคะ ขวด แกะดูได้เลย ถ้าใส่ตรงนี้คือ39 บาทนะคะมันจะ
เดี๋ยวไว้เลย อ่ะ แกะเรียบร้อย
ไอ้นี่ให้ดูเอาไม่ขายหรอขาย
ไม่
บอกราคากันกี่บาท
อ๋อ39 บาท
เออ
เมื่อกี้30แต่ว่า อีกอันนึง เป็นมัน
มันมองตา แกมือกดมือ
มันจะมี ให้ไปแช่ที่บ้านด้วย หมด หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ไป
2 อัน 100
ถ้ามันลอยมันจะต้องกันลอย
3 อัน 100 2 อัน 100 พ้นเลย
ลอยกันลอยเหมือนโยนเนี่ยเลย
39 บาทกับค่ายเต่าทุนนะคะ
30 บาท
นี่
อยากจะบอกว่า39นี้คือราคาคนนะคะยังไม่หมดเลยวันนี้ใครจะผู้โชคดีหลังจากนี้เป็น2
มัน
อัน 100 บาท
30ไอ้30ราคานี้ราคาหมดแล้ว
เอามาถึงแค่ตัว39แหลกก้อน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  หัวหน้าเข้าใจไหม มันมอง39 39แล้วยืม ไก่ดีไก่ดีไปนู้นเราเป็นแล้ว
บาท
อ๋อจะเป็นน้ำมันไพลใช่ไหมแบบดมมัน ไม่มีอะแบบ
วันนี้นะเดี๋ยว
90 บาท
แบบ
pre-order ไว้ได้
กยา
ผลิตอีกทีปีหน้า
ปีหน้า
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้จะช่วยขั้นนะน้องตัวนั้น ตัวเหงือกปลาหมอ
นี่กองเราต้องแก้กันมัน
สามอันเก้า
มันเราอะไรกันนะไม่ใช่ขั้นตัว
สามอัน
อ่ะได้ดี
มีอีกหนึ่งอันนะคะใครเอาบ้าง
นี่ค่ะมันจะมีอีกสู้นึงแต่ว่าอย่างอันค่ะกันยุ่งได้กัน
เนี่ยมีอะไรบ้าง
ของน้อง
เนี่ยบอกนี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่
โน่โน่ลองเหนียวอยู่นะ
นี่อันนี้เมื่อกี้ มาไม่ต้องกดอะไรเก็บไว้ที่บ้าน
อันนี้ฝาก
ก็โอเคแต่เริ่มเท่าไหร่เริ่ม
ได้ยัง
ตอนนี้มันเริ่มคนเลย
ถ้าเราแช่ เราต้องเติมน้ำสมุนไพรเรื่อยๆจนครบ20 นาที
เออ
มันเริ่มเย็นแล้วตอนนี้
พออุณหภูมิลด
ยังอย่างคนเลยอย่ามาหรอกนะ เรียกกันเลย
ก็โอเคพอดีเป็นคนชอบเย็น
ประมาณ
โอ้
ชอบเย็น
ไม่
ไม่รู้ใช่ไหมแล้วมันจะรู้ว่าเขาหมดหมดหมดอะไรนี่ ตัวนี้เดี๋ยวจะแล้ว
ถ้า มาถึงอย่างนี้เดี๋ยวพี่แนะนำอีกนะไหนๆก็มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วแนะนำก่อน
เสื้ออะไรมาหลัง จะไม่ลืมไม่ไม่
พวกนี้คือสมุนไพร สมุนไพรแห้งไอ้เก้าชนิดนี้นะ จะทำเป็นซอย ตอนนี้ บรรจุภัณฑ์ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวแบบไหน น้องละหยิบซองสีดำมาที่น้องละ
เส้นนี้กันหรือเส้นนี้กัน
ค่ะต่อไปจะมีสำเร็จรูปเราไม่ต้องทำแบบนี้นะเพราะนั้นโซ่โซ่ก็แนะนำ อันนี้คือเราจะลองเลย อีกซองหนึ่งอีกซองหนึ่งน้องละอีกซองเป็นต้มปฏิกัน คือเนี่ยตัวเนี้ย
เส้นน้ำเย็นนิดนึง
ตัว
ตอนนี้อยู่ในน้ำแล้ว
มาตากแห้งเลย
ได้
ไม่มันไว้เส้นนี้เหรอ
ไม่นี่คือสมมติว่าเราไม่มีจังหวะที่ต้องแบบนี้ใช่ไหมเราอยู่บ้านเราสามารถแบบนี้เราความหนักเราที่เราชงเลย
เราใส่ไปเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่เราไม่ทำเพราะว่าเราออกแบบบรรจุภัณฑ์ไม่ได้ ว่าอันไหนที่มันสะดวกแล้วก็สวยแล้วก็น่าใช้ แต่ที่เราออกไปนะของปตทใช่ไหมถามเจ้าหน้าที่ปตทเขารับไหม แต่ว่ามันดูเฉยๆ
ใช่มันต้องมีฉลาก
ไม่
ก็เรียกแพ็กเกจจิ้ง
มันมีแพ็กเกจจิ้งแต่ว่านี้เนี่ยมันไม่สวย
ผลิตภัณฑ์ชนิดกุ้งอะค่ะอาจจะมีตัวอย่าง
ค่ะซึ่งทีนี้ถ้าแบบนี้ก็ดูไม่เท่าไหร่เพราะว่าถึงตอนนั้นพี่ก็เลยไม่ได้ทำใหม่ให้แล้ววันนี้เพราะว่าพี่ยังหานี่ไม่ได้ต้องหาตัวนี้ตัวพอเห็นเลย
ต้องหาแพ็กเกจ ไอ้นี่คือสมุนไพรในหม้อนั้นแต่มันทำแบบผง
ค่ะ ทั้งหมด
ทุกอย่าง
ตัวในห้างมาขอ
มาขวดแต่อีทำเป็นแบบค่ายก็เป็นต้องขวดได้เลย
ปีต้องให้ไปรวมแม่ ต้องขอ
อันคือได้
ถึงเป็นทุกคนจ่ายทีเดียวใช่ไหม
ที่เดียว
จ่ายทีเดียวใช่ไหมอ๋อครั้งเดียวเลย
มันต่อไปได้
มีบรรจุซองเป็นแพ็คเป็นซองเป็นซองมันจะเป็นต่างๆส่งไปต่อมาเลย
ถึงปกติขายถุงเท่าไหร่
เวลาไหนเอา ถามจะถาม
ระหว่างนี้มี
ขายถุงเท่าไหร่
ถาม
30 บาทเหรอ
จุกดีก็ไม่รู้
ยังมีสองอันฝากที่บ้าน
ป้าจุกขายซองละเท่าไหร่ซอง
อ๋อนี่ซองนี่เหรอแต่ก่อนเราขายซอง ซองนี้วันนี้ใช่ไหมหนุ่มดา ซองนี้วันนี้เหรอซอง7 บาท
ทำอะไรคะ
นี่เลยค่ะ
เนี่ย
บาท
สมมติเราอยู่บ้านนะเราอยู่บ้านเรา
เราหนักไม่เราทำงานเราทำงานเราทำงานเราหนักนี่
ได้ค่ะเราต้องเอานี่เท
เราซื้อไปทำเองที่บ้าน
มันละเอียดตังโกกเราหลัง
เป็นซองไว้
คือถ้าใครอยากเติมก็คือนี่เติมไปนี่
มีมาเอาล่ะ
ไม่มีเราไม่มี
ไม่ได้ทำสิ
เพราะว่าไม่ใช่บรรจุภัณฑ์มันลงไม่ได้ มันไม่ลงมันไม่ช่วยกว่าที่ทำแล้วที่มันทำแบบนี้ที่มันเลื่อบอกว่าซ่องปีปั๊บ
มันก็ไม่มีมันไม่ได้มันไม่
ได้เลยพอซ่องปีแต่มันเก็บได้ที่ซ่องปีโดยมีวางเฉยๆเลยนะไม่ต้องใช้เลย พอวันหลังนั้นรู้สึกว่าจะได้เลยแต่ก็บอกว่า
แล้วมันก็เรียกว่าอะไรเลยที่เท้าโปรเจ็บมันเรียกว่าเก่งไว้ ลองช้ำมันหายไหม
ลองช้ำมันต้องแช่บ่อย
ๆ รองช้ำนี่มันเกิดว่ายังจงรองช้ำ
ๆ
เป็นรองเท้าแล้วนะ ทุกวัน เปลี่ยนทุกวันไอ้นี่คือมันจะทำให้เราผ่อนคลาย
น้ำร้อนไหม
น้ำร้อนใส่ไปแล้วเมื่อกี้
เราต้องทำให้มันละลาย
อันนี้ก็เพิ่งใส่ไปได้ไหม
คือทุกวัน มันไม่สะดวกในการใช้ถ้าเราทำแบบนี้มันไม่สะดวกนะแต่ถ้าเรามีแบบนี้มันเป็นซองอย่างนี้
ก็อีล็อกเลย
พอเราอยากแชร์เราก็ใช้แชร์ได้เลยหรอกแบบนี้แบบนี้มันจะสะดวก
มันไม่มีปิ้วกันใช่ไหมนี่
ไม่มีคะมัน ได้แช่ตัวได้ลูก
ได้เลย
ได้
ใส่ในอ่างเลย
ไล่ซอง
พอมันไม่มี มันไม่มีอะไรต่อผิวเลยถ้าเราพันก็คือมีเนื้อกับม้อ
รักษากันได้หมด น้ำกัดเท้าอ่ะหายไหม
มันคงจะช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะมี
แช่ประมาณกี่นาที
20 20ถึงเติมไม่น้องก็ท่วมคอเลยนะจำไม่ได้ไปฉายแล้วต้องท่วมนี่นะน้องนะ
เวลาเป็น
แล้วอุณหภูมิคงที่ประมาณ
ร้อน
20
ไม่ควรสี่ข้อเท้า
ต้อง ถ้าเวลานักท่องเที่ยวมา
ทำของตามเดิน
เราต้องค่อยบอกว่า จะเพิ่มไหมคะจะเพิ่มก็จะบอกจะเพิ่มจนครบ20นาทีก็จะรู้สึกสบายแต่ถ้าเรามาแบบนี้เรารู้สึกไม่สบาย
ซึ่งนี่ใช้บริการทุกวันเลยเหรอคุณมาใช้บริการตรงจองคิวได้ไหม
ไม่คือที่บอกว่าอยากแช่ก็จะ
เป็นรูปแบบจองค่ะตอนนี้
อ๋อต้องจอง
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ยังมีภารกิจของทุกคนเลยก็จะ work in ไม่ค่อยได้ ต้องจองล่วงหน้านะคะ
นี่อยู่อนามัยได้เลยพูดถึงนะเดี๋ยวอนามัยก็ทำได้
อันนี้ของอสมหมดเลยอสมทั้งทีมเลยที่ทำอย่างนี้ค่ะแต่ว่าอสมวันนี้เรื่องมะเร็งเต้านมมันไม่ค่อยได้มา
อันนี้ทำก็ใจรักมากกว่าจริงๆไม่ได้เลยจำนวนทำไม่ได้เลย
ไม่โอ้จริงเพราะว่าแบบมันกลายว่าเราต้องการสืบทอด ไอ้ภูมิปัญญาแต่ถึงที่นี่การรักษาพืชสมุนไพรนี่เอาไว้นี่ตอนนี้จะหมดแล้วนะน้องน้ำยังมีน้องเดี๋ยวป้อง
ต้องดูควายบ้างนะ
ไม่เลยพี่โบข้างบ้านนู้นยังอยู่ท้องนึงขึ้นแล้ว
เตาเอ็นขาวเตาเอ็นแดง
ถึงนี่เดี๋ยวแพ็กเกจจิ้งที่ใครไม่สนใจพี่จะถามว่าถ้าเราอีพิมพ์เป็นที่ธรรมชาติได้ไหมเพราะว่าเรามีกลุ่มผ้าธรรมชาติของเราอยู่ตอนนี้
ให้เป็นเบอร์โทรถึงติดต่อคือสร้างได้
แล้วในนี่ใช่ไหม
ใช่นี่ได้เลยนี่บอกคุณเอาไปถึงคนใดสร้างต่อ
มันไปมากี่เดือนนะพี่ก็ว่าจะกำลังจะทำแบบนั้นแหละแต่ว่านี่ไม่มีตังค์เลยที่ไว้
นี่แต่พี่ทำมันเล็กๆเดี๋ยวคนทำห้องจะบวยใครได้ดีนะดีว่าการแต่งงานนะ
แบบนี้ไอ้ยามองแหลกวันนี้เลย
ใช่เพราะว่าก็ดีกว่าก็เอาไป
คือไม่มีว่าเวลาเขามีงานแต่งงานมีอะไรสามารถจะเป็นของจำรวยได้ ราคา
10 บาทนะ
ราคา10 บาทเลยคือถ้ามันแพงเกิน
ขวดยามองมันน่าอยากเลยต้องติด
ไม่เราเอาเหมือนกับไอ้นั้นพิมพ์เสนไม่ต้องกดเยอะนะ
เราซ้ำทำได้คนเล็กๆ
มันจะได้ชิ้น500 ชิ้นแบบนี้
ชิ้นอะไรหรอก
ทำ
น้ำยามองน้ำนะ
ทำขวด10 บาทก็ได้
มันดีกว่า
เวลาคนเมียเราผมพูดถ้ามันรู้ต่างเพศต่างไม่ได้
ถ้าไหวเนี่ยไอ้เนี่ยถ้าซื้อในนั้น7 บาทกว่าแล้วนะนี่
ตรงนี้
เราซื้อหน่อยเราซื้อ400ที่50
มันเป็น
เราต้องซื้อที่เยอะๆจำว่าจากข้องที่ระลึกในงานก็มาราคาก็คืออย่างไม่เกิน15 นาที
ยังไม่เกินถ้าเกินมันจะอยาก
ใช่
คือถ้าเรามีกลุ่มมันคือเราเสื้อผ้ามาตัดเย็บเอง มันจะ
จามก็ต้องสอบถามกันเลยแพงกว่าตกแพงวะ
ได้
ก็จะกลับแล้วจะกลับแล้วก็จะกลับแล้ว
ถ้าไม่เป็นผ้าแบบนี้มันเป็นผ้า
อันนี้เป็นผ้าได้ดิบ
ผ้าที่แบบผ้าที่มันใส่
เนี่ยอะไรมันเสื้อเป็นโลนะ
หมดเวลา
อ๋อมัน
ไปซื้อไปหมดสิ
เออดีกว่ามันเห็นเหนือ
ไม่เอาเลย
นักข้างนอกก็มีเอา
ข้างนอกข้างนอก
ใช่เองเลย
มันใจเองเนี่ยเราซื้อเนี่ย
ไม่ใช่เองก็ที่ไปฝากได้ค่ะ
ไม่ต้องใช้ปากอะไร
ได้ไปได้กินข้าวเหรอ